และนี่คือ Toyota G Plus นะครับอาจจะมองภายนอกเหมือน GR Sport นะครับมันมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับคันนี้นะครับพื้นฐานจริงๆแล้วเป็นรถ Toyota G Plus นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามานะครับแต่ว่ามีการแปลงหน้านะอันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับมีการตกแต่งพิเศษนะครับตัวโคมไฟหน้าต่างๆจริงๆแล้ว G Plus เนี่ยเขาจะเป็น bi-beam แบบ1หลอดนะครับแต่คันนี้ถ้าเกิดว่าสังเกต detail นะครับรถคันนี้จะได้ไฟหน้าของตัว GR Sport เลยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Dual Projector นะครับหรือว่าที่เรียกกันคือไฟหน้า Daytime แบบก้างปลานะครับ แล้วก็ชุดตรงนี้นะฮะชุดเบ้าไฟตัดหมอกต่างๆเนี่ยได้รับการอัปเกรดใหม่นะครับแต่ว่าตรงนี้ปรับปรุงแล้วก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะผมว่าการดัดแปลงต่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนกันชนเลยนะครับเปลี่ยนเบ้าตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์จุดเดิมเลยไม่จำเป็นต้องย้ายนะครับก็งานเรียบร้อยดีครับโคมไฟหน้าต่างๆนี่ก็เบิกของศูนย์ของแท้ใส่ให้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Fortuner ทางนี้นะครับคาดฝาโปร่งให้มาก็สวยงามครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้แบบใส่ของแท้ให้เลยนะเพราะว่าของแท้เขาโลโก้คริสตัลเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ภายในนะครับตรงนี้เราติดตั้งให้นะครับเพื่อความเนียนตาเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อให้ดูว่ารถคันนี้เป็นตัว GR Sport จริงๆนะครับแล้วก็สำหรับ G Plus นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากตัวก่อนก็คือกล้องนะครับ Panoramic View นะครับหรือว่า360องศานะครับสามารถมองได้รอบคันเลยนะครับเพราะว่ารถ Fortuner เนี่ยก็ไซส์ขนาดใหญ่เนาะก็เลยต้องติดตั้งกล้องพวกนี้เข้ามาชุดกันชนหน้าทางด้านล่างนะครับติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆเป็น sequential ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอนเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตรงนี้กระพริบให้ด้วยนะครับสวยงามดีนะครับ ชุดตรงนี้ สามารถปรึกษาเราได้นะเราสามารถตกแต่งให้ได้อาจจะรู้สึกว่า G Plus หน้าโล้นๆไปหน่อยอยากจะแต่งหน้าเป็น GR เราก็มีการปรับปรุงให้ได้นะครับก็เปลี่ยนชิ้นนี้นะครับไฟหน้านะครับโลโก้แล้วก็รวมไปถึงตัวกันชนหน้าทางด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็เบ้า ไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามลงตัวแล้วก็งานเรียบร้อยดีครับ มาทีนี้มาดูด้านข้างกันครับทีนี้มาดูกันด้านข้างนะครับถ้าเกิดว่าเป็น GR Sport แล้วคิ้วตรงนี้ จะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะแต่ว่าตรงนี้ลูกค้าให้อยากเป็นตัวเดิมเลยนะครับให้อยากให้ขาวตัดกับดำเราก็ทำไว้ประมาณนี้นะก็ดีครับไม่จำเป็นต้องถอดไปทำสีเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่โดดเด่นสะดุดตาเลยคือล้อขนาดขอบ20 นิ้วนะครับ 26550 R20 มันเต็มซุ้มดีนะครับแล้วก็ ยางต่างๆนี่เป็น all terrain นะครับก็ลายสวยงามดีครับก็เลือกได้เนาะแล้วแต่ budget ของลูกค้าอันนี้ก็อยู่ในงบประมาณยางไทยถือว่าก็ตอบโจทย์การใช้งานนะมีมาตรฐานมก.ต่างๆนะครับรวมไปถึงแม็กก้านวายนะครับลายแบบฟอสนะสวยงามดีน็อตล้อต่างๆก็มีการเปลี่ยนมาให้นะครับหรือจะใช้น็อตล้อที่เป็นของแท้ก็ได้แต่จริงๆแล้วแม็กกับล้อน็อตล้อพวกนี้มันจะมาเป็นเซตๆนะครับแล้วแต่คุณลูกค้านะครับแล้วก็สำหรับ G Plus นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวกล้องนะครับ Panoramic View นะครับจะมีเลนส์ใต้นี้นะครับเป็นกล้อง1ตัวนะครับรวมไปถึงระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ Blind Spot Monitor RCTA แจ้งเตือนทางด้านท้ายนะครับก็มีมาให้ครับ รถคันนี้ติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ คิ้วกันสาดนะครับเป็นลายคาร์บอนนะครับเห็นไหมครับ สวยงามดีนะผมว่าลงตัวมันจำเป็นนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมขับรถ ตากฝนหน่อยฝนสาดเข้ามานะครับตัวหน้าเลนตรงนี้อาจจะโดนฝนได้นะครับก็คิ้วกันสาดก็มีความจำเป็นครับฝนสาดเข้ามาจากด้านบนติดคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับกระจกตรงนี้ก็จะ มีความสะอาดมองเห็นกระจกมองข้างได้อย่างชัดเจนครับ มือเปิดสีดำแบบ Gloss Black นะครับมี smart key ให้ซ้ายขวานะครับตรงนี้ชายบันไดต่างๆเป็นของเดิมนะฮะ คิ้วล้ออย่างที่บอกไปลูกค้าอยากได้สีดำเราก็ยังติดตั้งสีดำนะครับสิ่งที่ G Plus ต่างกับตัว V อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ผู้ชมสังเกตก็คือตรงนี้นะครับ คิ้วบริเวณคิ้วกระจกนะครับก็จะเป็นสีดำแบบดำด้านนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นตัว V ขึ้นไปอาจจะได้เป็นโครเมียมนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบผมว่าดำกับขาวก็ตัดกันสวยงามดีทีนี้มาดูการดีไซน์ทางด้านท้ายนะครับสำหรับ G Plus เองนะครับรุ่นเก่าจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะแต่เป็น G Plus ตัวใหม่เนี่ยก็มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วก็สะดวกดีในการเปิดปิดนะครับ สิ่งที่ตกแต่งเพิ่มเติมคือชิ้นนี้ครับ Fortuner นะครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัว GR Sport มันจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับแต่ตัวนี้ใช้สีดำตัดกับสีของตัวรถได้ดีครับนี่กรอบป้ายยังเป็น GR Sport เลยครับตกแต่งให้แล้วก็มีติดตั้งสัญลักษณ์บริเวณนี้นะครับ GR Sport ให้นะครับ ก็ถือว่าดัดแปลงตกแต่งไม่เยอะนะครับเพราะว่าชุดสปอยเลอร์หลังอะไรพวกนี้รถมันมีมาให้อยู่แล้วล่ะครับแล้วก็ชิ้นนี้ถือว่า ก็ไม่จำเป็นต้องดัดแปลงนะครับมองภาพรวมแล้วเห็นชุดไฟท้ายก็เป็นชุดเดียวกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับตัว GR Sport นะครับรถคันนี้ก็เลยตกแต่งไม่ได้มากนักนะครับแปลงหน้าให้เป็น GR Sport ใส่ล้อให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีฝาครอบต่างๆเพื่อให้มิติตัวรถเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ในการตกแต่งครับนี่ขอพูดเพิ่มเติมนะครับกับการตกแต่งรถคันนี้นะครับกระจกมองข้างจริงๆแล้วใน G Plus จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้มีการแรปให้นะครับเป็นสีดำเพื่อให้ตัดกับตัวรถสวยงามยิ่งขึ้นครับรวมไปถึงเสาหลังคาครับเสา A นะครับแรปดำนะครับรวมไปถึงด้านนี้เลยนะครับจะหลดหลังคาเลยนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้ตัดกับตัวรถดีครับแรปได้หรือถอดทำสีก็ได้แต่จริงๆแรปก็มีความทนทานมากกว่านะครับแล้วก็สามารถลอกได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันมีรอยขีดข่วนต่างๆก็เปลี่ยนไม่ยากเนาะ ตรงนี้นะฮะมาดูภายในกันนิดนึงครับสำหรับภายในนะครับผมขอพูดภาพรวมเลยกันว่ารถคันนี้ก็ไม่ได้รับการปรับปรุงอะไรเพิ่มเนาะอุปกรณ์ต่างๆเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับหน้าจอแสดงผลการขับขี่ 4.2 นิ้วนะครับ Paddle Shift มีให้นะครับปุ่ม Multi Function มีให้จอเครื่องเสียงมีให้นะครับก็ขนาด 8 นิ้วนะครับแอร์ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับแบบ Dual Zone นะครับตรงนี้มีให้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ มีทั้ง Sequential มีทั้ง Paddle Shift นะครับ โหมดการขับขี่มีให้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากเพิ่มเติมแล้วก็เป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์เพิ่มเติมที่ Toyota ให้มาครับ อุปกรณ์ตรงนี้ไม่ใช่กล้องมองหน้านะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือระบบแจ้งเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับ กรณีที่เราไปจอดติดไฟแดง เราไม่ทันมองว่ารถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปนะครับ คันนี้มีการแจ้งเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวให้นะครับ มีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ถ้าเกิดเขาตรวจจับวัตถุทางด้านหน้านะครับ มีโอกาสที่จะชนเขาแจ้งเตือนให้เราเบรกนะครับ แล้วก็ออปชันตรงนี้มี USB Type C ให้เสียบด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีครับให้อุปกรณ์พวกนี้มานะครับ ก็ราคาต่างๆก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมอยากจะ ตกแต่งแบบคันนี้ก็ปรึกษาเราได้ครับ Toyota Diamond Auto พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ก็สรุปภาพรวมกับรถคันนี้นะครับ พื้นฐานนะครับเป็นตัว G+ นะครับ แล้วก็ได้รับการปรับปรุงนะครับ แปลงหน้านะครับเป็น GR Sport นะครับ ก็จริงๆ แปลงไม่เยอะนะ เปลี่ยนแค่ไฟนะครับ ชุดกันชนต่างๆ เล็กน้อยนะครับ โลโก้แก้วนะครับ รวมไปถึงตัวแม็กยางนะครับ ก็สวยงามยิ่งขึ้นครับ ก็ปรึกษาเซลล์ได้นะ ตรงนี้ขอฝากเซลล์นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสนใจชุดแปลงหน้าตรงนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะผลงานนะคะFortuner Leader G+ นะคะ แต่ง GR เต็มระบบแบบนี้นะคะ สนใจให้โทรนะคะ อยากรู้โปรก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับสงสัยว่ามีการปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสนใจให้เราแนะนำการออกแบบรถเพิ่มเติมจากรุ่นเดิม standard นะครับ ก็ปรึกษา Toyota Diamond ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Toyota Diamond Auto ครับ